สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้อันได้มีโอกาสมาส่งมอบรถนอกสถานที่1คันนะคะเลยถือโอกาสนำมารีวิวให้พี่ๆทุกท่านชมก่อนเนาะคันนี้อันเลือกนำรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจ B มาส่งมอบวันนี้แหละตัวรถน้องเป็นสีดำนะคะทุกคนนี่คือสีเดิมโรงงานแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้อันทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยเราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยจะได้ไม่พลาด ชุดแต่งหล่อๆเนาะหรือว่า product ใหม่ๆจากแอนในคลิปต่อๆไปนะคะไปค่ะนี่คือ EVERESTSPORT รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B ราคาค่าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นจัดส่งให้แบบนี้ราคานี้จบเลยค่ะไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะคะตัวรถมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงอยู่ที่ 170 แรงม้าและให้แรงบิดสูงอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรเลยต้องบอกว่าเหลือๆและเพียงพอต่อการใช้งานพอเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เพิ่มขึ้นมาให้เพราะฉะนั้น ออปชันนะคะเหมือนตัวท็อปเลยนะคะทุกคนถ้าไม่ได้ใช้งานออฟโรดแนะนำว่ารุ่นนี้เพียงพอและจบเลยที่ราคานี้ค่ะมีอะไรให้บ้างเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยได้เปลี่ยนในตัวกระจังหน้าให้เป็นกระจังหน้าเรนดอนนะคะทุกคนมีไฟ LED บนตัวกระจังหน้าด้วยมาพร้อมไฟ LED T-bar 3 จุดบนตัวกระจังหน้าซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถ request สีได้นะอยากได้เป็นสีขาวหรือสีเหลืองแบบนี้นะคะตัวกระจังหน้าเนี่ยกิมมิคชุดชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงาและมีไตรตรงกลางนะคะเป็นสีแดงตัดสีน้ำเงินแบบนี้ดูโดดเด่นมากๆเลยอะคริลิกเอเวอเรสต์บนฝากระโปรงหน้า part ใหม่เนี่ยแอนติดตั้งเพิ่มให้นะคะทุกคนไฟหน้า LED รูปทรง C clamp เอกลักษณ์โดดเด่นของ Next Gen เลยและก็ถ้าเราเพิ่มแพ็กเกจนะเราจะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ multi reflector นะคะทุกคนเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ปรับสูงต่ำให้เราอัตโนมัติเวลาที่เราขับรถเข้าที่มืดด้วยคันนี้จะฝุ่นนิดนึงนะคะเนื่องจากแอนขับรถมาจากโชว์รูมเนาะ ชุดสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยแอนให้เป็นชุดสเกิร์ตวิคเตอร์ทรง V2 ชุดชิ้นงานเนี่ยเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลยนะคะไม่มีตัดสีดำด้านหรือสีใดๆเลยแต่ว่าลูกค้าก็ยังสามารถ request สีได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันเว้นไว้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ fog lamp ด้านหน้าเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติคันนี้มีให้นะมีกล้อง 360 องศารอบคันจุดแรกเนี่ยจะยึดติดอยู่ที่ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนชุดแต่งทุกอย่างนะคะ มุมองศาทุกอย่างระบบทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยด้านข้างนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกจัดทรง โดยเลือกเป็นคิ้วล้อวิกเตอร์นะคะทุกคนขนาด 4 นิ้ว ซึ่งเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน และที่อันจะ บอกทุกอย่างเลยก็คือทุกๆคันเนี่ยอาจจะไม่มีการซีลซิลิโคนนะจะใช้ขอบยางนะคะ ติดแนบชุดชิ้นงานกับ body รถแบบนี้เลยค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวชุดแต่งนั่นเองเนาะ ไฮไลท์ลูกค้าเลือกเป็นล้อเอแวมไพร์ค่ะออฟเซ็ตคันนี้อยู่ที่-5นะคะทุกคน รัดด้วยยางโตโยต้าโอเพนคันที่ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 ขนาดรอบวงเนี่ย 20 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นยาง all terrain นะคะ ก็จริงๆ ยาง all terrain ก็ขับได้กับถนนดำแล้วก็ถนนที่เป็นถนนออฟโรดนิดนึงด้วยเนาะ มีระบบดิสเบรกมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอันนี้ได้ 4 ล้อเลยค่ะทุกคน ส่วนอื่นๆของรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นดำเงาอยู่แล้ว ถ้าเป็น titanium ไพก็จะเป็นโครเมียมนะคะ กล้องด้านข้างจะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้าง มี blind spot เตือนจุดอับด้วยนะคะทุกคน เบ้ารองมือ อันนี้อันติดตั้งเพิ่มให้ส่วนกุญแจเนี่ยเขาให้กุญแจแบบนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้ 2 ดอกเลย ภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่ง มีแอร์แบ็กภายในเนี่ยมาให้สูงถึง 7 ลูกเลยนะคะ พรมคันนี้ค่ะแอนได้ใส่ให้เป็นพรมสีดำเดินด้ายสีแดง ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีพรมได้ด้วย อันจะมีส่งให้เลือกนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่ตั้งออโต้ได้ ระบบ push start นะคะ แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าเป็นดิจิตอล 100%เลย หน้าปัดด้านหลังพวงมาลัยก็เป็นดิจิตอล พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เขาหน่วงตามความเร็วรถ หน่วงตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือก คันนี้เป็นขับ 2 ก็จริง แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ 4 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่น หรือโหมดลากพ่วงนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะทุกคน เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้นะคะ มี i-stop มาให้ ตรงนี้มีให้หมดเลยหน้าจอกลางค่ะ ขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็น Sync 4A รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ใหญ่นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีน มีบริการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย เวลาที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุเพียงแค่แอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานเนี่ย รถคันนี้จะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติเลยค่ะทุกคน แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ Wireless Charger ไร้สายพร้อมช่องเสียบ USB Type A และ Type C ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ในส่วนของด้านบนเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มก็ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้ว เขามีช่องเสียบ USB ด้านหลังกระจกมองหลังให้ด้วย แล้วก็กระจกมองหลังคันนี้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะคะ อีกอย่างหนึ่งพอเราเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ซึ่งสามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าเนี่ยได้สูงถึง 4 ระยะ เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย แล้วก็ชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้าให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะพาชมรอบๆคันของคันนี้กันนะ อีกอย่างหนึ่งที่แอนติดตั้งให้ก็คือนี่คิ้วกันสาดนะคะ เป็นของศูนย์แท้นะคะทุกคน เข้ารูปแบบนี้เลยตรงรุ่นนะคะ ไฟท้าย LED Signature สิ่งที่เพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งก็คือชุดชิ้นคาดท้ายเอเวอเรสต์ที่มีไฟต้องบอกว่าชุดนี้นะ เป็นชุดแต่งฮอตฮิต gen ต่อ gen ตั้งแต่ gen ที่แล้วเลยนะคะทุกคน เวลาใช้งานปกติจะไม่มีแสงไปรบกวนรถคันที่มาด้านหลังเราเนาะเหยียบเบรกจะเป็นแสงสีแดงถอยหลังถึงจะเป็นแสงสีขาวเท่านั้นนะคะ ฝาท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วมีกล้องมองหลังกล้อง 360 องศารอบคันค่ะทุกคน ภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะแถวที่ 3 คันนี้จะยังไม่ได้เป็นพับไฟฟ้า จะเป็นพับมือแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานพับได้เรียบนะคะ แม่แรงล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่าง เราต้องเปิดภายในห้องโดยสารถึงจะหยิบออกมาใช้งานได้เนาะเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่จำเป็นต้องติดล้ออะไหล่นะคะ ไม่หายนะคะ อีกอย่างหนึ่งด้านหลังนี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหลังค่ะ part งานแท้จะต้องมีเพจวิกเตอร์ติดมาที่ชุดชิ้นงานแบบนี้คันนี้ลูกค้าเลือกท่อเนี่ยเป็นสีโครเมียม ชุดชิ้นงานนั้นจะติดต่ำกว่าตัวเซ็นเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะว่าระบบ จะใช้งานได้ไหมนะคะคันนี้ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ตัดสีดำเงาทั้งชิ้นเลยค่ะ ก็จะทำให้ตัวรถเราเนี่ยดูใหม่ขึ้นเนาะพอสีดำ ก็คือสีดำตัวรถเลยนะคะ ใช้แม่สีเดียวกับสีเดิมโรงงานนะคะทุกคน ฝาถังน้ำมันกดออโต้เพียงแค่ปลดล็อกรถนะคะ เด็กปั๊มจะกดใช้งานออโต้แล้วก็รุ่นนี้เป็นยูโรไฟที่ต้องเติม AdBlue แล้วด้วยนะคะทุกคนต้องบอกว่า จริงๆ ถ้าเราใช้งานปกติอะแค่นี้เพียงพอแล้วเหลือด้วยลูกค้าบางท่านซื้อรุ่นนี้ไป ยังใช้ระบบทุกอย่างที่แอนพูดไปไม่ครบเลยนะคะเขามีในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยให้เหลือมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบช่วยลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันก็มีเหลือขนาดนี้จริงๆเพียงพอแล้วนะคะ หากใครที่อยากขับคันนี้แล้วนะคะ หรือว่าอยากชมคันอื่นๆนะคะ สามารถย้อนดูได้ที่ Channel Ford By Annie เลย จะมีลงรีวิวชุดแต่งไปให้ค่อนข้างเยอะอยากได้แบบไหนส่งคลิปนั้นมาให้แอนที่ ID Line @fordprodee อาจจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ หรือยกสายตรงหาแอนได้เลยที่เบอร์ 098 539 9665 นะคะ มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ ชอบติดตามผลงานก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยเนาะวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปส่งมอบสุดหล่อคันนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย